เอ๊ะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ สาวหมอนในนอร์เวย์มาอีกแล้วจ้า มื้อนี้สาวหมอนเพิ่งเลิกงานค่ะ ก็เลยแวะสิมาเบิ่งหาเก็บผักกินก่อน มื้อนี้สาวหมอนก็เลยสิมาขอนำเสนอ สิเก็บผักกูดจ้า ผักกูด ผักกูดบ้านอยู่นอร์เวย์ค่ะ ผักกูดนี่ก็คือตระกูลใบเฟิร์นเนาะ แต่ว่ามันก็สิมีใบเฟิร์นที่กินได้ และก็กินบ่ได้จ้า เดี๋ยวมื้อนี้สาวหมอนสิมาให้เบิ่งว่า ต้นผักกูดแบบใดที่อยู่นอร์เวย์เราสามารถเอาไปกินได้ ปีที่แล้วหมอนก็เอาไปผัดน้ำมันหอยแซ่บๆ ค่ะ กับเอาไปใส่แกงส้ม มันก็อีหลีแซ่บๆๆๆๆ มาเบิ่งกันจ้าว่ามันเป็นแบบใดเนาะ เดี๋ยวสาวหมอนสิให้เบิ่งค่ะ เบิ่งสาวหมอนก็อยู่ป่าผักกูดนี่ล่ะจ้านี่ มันเพิ่งจะออกค่ะ มันเพิ่งจะออก มันยังบ่ได้หลายปานใด มันเพิ่งจะออกงามๆ นี่จ้า ผักกูดกำลังงามๆ เลยจ้า เดี๋ยวสาวหมอนสิเก็บเอา อันนี้คือผักกูดตระกูลเฟิร์นนี่ล่ะจ้า แต่ว่าต้องเบิ่งซะก่อนเด้อค่ะ อันนี้คือที่กินได้จ้า ที่คือกินได้ ถ้ากินบ่ได้มันก็สิมีต้นที่คล้ายๆ กัน ถ้ากินบ่ได้มันสิมีเป็นต้นแบบข้างนอกมันจะเป็นขนสีแดงค่ะ มันกินบ่ได้ เพราะว่ามันจะแบบนั้น มันสิกินแล้วมันสิก่อให้เกิดมะเร็งอิหยังซั้นนะค่ะ แต่ว่าแบบนี้บ่มีขนข้างนอกนี่กินได้จ้า กำลังเกิดค่ะ อวบๆ งามๆ โอ้ย เบิ่งๆๆๆ มาเบิ่งมื้อนี้มันก็เลยเกิดอยู่ แต่สาวหมอนก็สิเด็ดเอาแต่เป็นแบบอ่อนๆ มันนี่แหละค่ะ พอแล้วจ้า ก็สิเอาตาม พอเอาไปผัดกินเป็นครั้งสองครั้งนี่ล่ะจ้า พอเอาไปผัดกินเป็นครั้งสองครั้งนี่ล่ะจ้า หรือบ่ก็สิเอาไปแช่แข็งไว้ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างใน บางอันมันก็ยังบ่ละเกิดจ้ะ มันก็สิเป็นต้นอ่อนของเฟิร์นนี่ล่ะจ้า เบิ่งอันนี้มันยังบ่ละเกิดปานใด ก็สิเป็นแบบนี้จ้า แบบต้นเฟิร์นออกใหม่นั่นล่ะค่ะ อยู่นี่เขาเอิ้นว่าผักกูด ย่างไปเบิ่งฝั่งทางโน้นกัน ผักกูด นี่จ้า ทางนี้กำลังอ่อนๆ คือกัน เด็ดเอาเลยจ้า เด็ดเอาตรงที่มันโผล่ขึ้นมาอ่อนๆ นี่นะคะ นี่จ้า ผักกูด หมอนก็สิพอแล้ว เอาพอไปกิน ไปผัดน้ำมันหอย โอ้ อันนี้ก็ผักหยังนอบ้านเฮานอค่ะนอ คือผักใบบัวบกบ้านเฮานี่แหละจ้า ก็กินได้อยู่เด้ค่ะ นี่ค่ะ ใบบัวบก แค่นี้ก็พอแล้วจ้า เดี๋ยวไปดูกันจ้าว่าสาวหมอนจะทำอะไรให้กิน ก่อนอื่นก็เอามาล้างก่อนจ้า จักสองสามน้ำ สาวหมอนก็สิแช่น้ำเกลือไว้นำจ้าจักหน่อย เพื่อให้ขี้ฝุ่นให้มันออกแหน่เนาะ หลังจากแช่น้ำเกลือแล้วหมอนก็สิเอาขึ้นมาล้างอีกค่ะ จักน้ำสองน้ำ แล้วก็เอาพวกเปลือกสีเหลืองๆ มันออกนำแหน่น่ะนะค่ะ เพื่อความสะอาดนะค่ะเนาะ หลังจากล้างเสร็จ สาวหมอนก็สิเอามาพักไว้ แล้วก็สิเอาไปผัดน้ำมันหอยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ